ผมนะฮะและ RGM จากทั่วประเทศของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
โว้เสียงปรบมือดังๆหน่อยเลย เอาละฮะ
เชิญเลยนะครับผมพี่ RGM ของเรานะฮะมีหน้าที่มีส่วนสำคัญครับในการผลักดันส่งมอบความสนุกแบบนี้ครับของ
ครับผม
True Move H 3G Plus ไปทั่วประเทศนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
ครับผม
เอาละฮะนี่ถือว่าเราทำการเปิดนะฮะงานในครั้งนี้ True Move S 3G Plus นะครับ แล้วก็แน่นอนครับเราจะมีการเสียบซิมนะฮะลงไปในโทรศัพท์มือถือตัวร้ายนั่นเองนะครับ
เอาละครับ ถูกต้องแล้วนะครับผมอย่างที่บอกฮะ Go Live จะพาให้เราเข้าสู่ความเป็นชีวิตแบบเร็วๆแรงๆกับ
ครับ
3G Plus จาก
ใช่
True Move H ได้ง่ายๆครับ
ครับผม
วันนี้เลยมีตัวอย่างครับท่านผู้บริหารของเรานะฮะและรวมถึงท่านนายกด้วยนะครับถือซิมของ True Move H 3G Plus อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับผมเพื่อก้าวเข้าสู่
ฮะ
True Move H 3G Plus โทรชัดเน็ตแรงทั่วไทยถ้าพร้อมแล้ว
ฮะ
5 4 3 2 1
ว้าว เอาละครับนี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับโกไลท์ครับจาก True Move S 3G Plus แรงทั่วไทยและแน่นอนหนึ่งที่ที่จะได้แรงกันเลยนั่นคือนครปฐมนั่นเองครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับครอบคลุมพื้นที่ในการให้บริการของ True Move H 3G Plus เรียบร้อยนะครับผม
ฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับท่านผู้บริหารครับรวมถึงเหล่าซุปตานะครับเราจะมีท่าด้วยกันนะฮะเริ่มจากท่าแรกท่านี้ก่อนนะฮะท่านี้ก่อนเลยฮะเอาละครับพร้อมนะครับเอาฮะ พร้อมแล้วพี่ๆสื่อมวลชนครับสามารถ
ตั้งตรงครับท่านนะครับท่านครับตั้งตรงนะครับ
เอาละครับตั้งตรงนี้ฮะท่านี้ก่อนเลยฮะ
ท่าแรกกันก่อน ตั้งขึ้นมาก่อนครับตั้งก่อนครับโอเค
ครับ ครับ
พร้อมครับ
เอาละครับ
นี่เชิญเลยนะครับพี่สื่อมวลชนครับวันนี้มาเยอะมากเลยทีเดียว
มาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็แน่นอนครับพี่น้องชาวนครปฐมครับถ้าพี่น้องทุกคนอยากสัมผัสความแรงทำท่านี้ขึ้นมาแล้ว เราจะได้ไปแรงด้วยกันนะฮะ
ท่าต่อมาเลยครับท่าต่อมาครับ
ท่าต่อมาครับช็อตที่สองอย่างนี้ฮะมาเลยฮะ
เชิญครับท่าต่อมาเลยนะครับ
วันนี้ทุกคนจะได้เป็นณเดชน์คุกิมิยะครับเราทำท่านี้กัน
ชี้ไปที่กล้องครับชี้ไปที่กล้องครับทุกท่านครับชี้ไปที่กล้องครับ
เอาละฮะ ครับ เอาละครับ พี่ๆสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพได้เลยนะครับผมและแน่นอนครับช็อตที่3ท่าสุดท้ายครับนี่ครับผมอย่างนี้ครับ
นี่ โอเคอย่างนี้นะครับ
มาเลยฮะ ครับเราจะมาแรงพร้อมกันนะฮะรับรองว่าแรงทั่วไทยอย่างแน่นอนแต่วันนี้นครปฐมได้แรงก่อนเลยนะครับ พี่ๆได้เก็บภาพกันนิดนึงครับ เอาละครับผม ขอบคุณนะครับผม
เรียบร้อยครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครั
ใช่ครับขอบคุณนะฮะผู้บริหารนะครับแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศมนตรีนะครับคุณกิตตินัยนะครับแล้วก็
บ
RGM ทั่วประเทศไทยเลยนะครับแต่ที่แน่ๆครับเหล่าซุปตาจาก True Malaysia ครับคุณอย่าเพิ่ง